สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะลูกค้าค่ะ เก้าสิบห้า บาทนะคะ อู้เป็นรีวาย รีวายทุกตัวนะลูกค้าค่ะ เป็นรีวายทุกตัวนะอ่าเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ รอบที่แล้วเรามีหญิงชายใช่ไหมคะนาง
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ว่า
วันนี้จะมีหญิงมีชายหรือเปล่าหรือหญิงอย่างเดียวนะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าคละทรงคละไซส์มาหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเน้นเป็นรีวายทุกตัว รวมรุ่นมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ อาจมี ห้าศูนย์หนึ่ง หรือเปล่านะคะ
ใช่ ค่ะเรามารุ้นกัน
อ่ะ
นะลูกค้าขาบางตัวไม่ได้ให้ดูป้ายนะแต่ยังเป็นรีวายทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูดูความใหม่ของเขาดูความสะอาดของเขานะลูกค้าขาคือแบบว่าซักบอ
ค่ะ บอต้องซักค่ะ
รีดบอ
บอต้องรีดค่ะ
ลูกค้าจ๋าเบิ่งแน่มันใหม่หลายไหมคะลูกค้าคะป้านมาอยากอายกางเกงเจ้าของแท้
ค่ะ โอ้ย
คือแบบว่าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดตัวเลขกลมๆเก้าสิบห้าบาท
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถามใจดูนะคะลูกค้าขาคุ้มมากๆนะคะแนะนำเลย
อ่ะ
ลูกค้าบางกลุ่มบางคนตลาดบางคนอ่ะตลาดบางกลุ่มค่ะนาง
ค่ะ
บอกว่าพี่พี่อยากซื้อแต่รีวายรีวายใส่แล้วใครๆก็รู้จักแบรนด์นะคะลูกค้าขาสามารถนำไปขายได้เลยนะค
ใช่ค่ะ ใช
อ่า
่ค่ะ
ะ
มีลูกค้าสอบถามมาว่าเอ่อของผู้ชายมีไหมคะของผู้ชาย
ลูกค้าจ๋า ของผู้ชายตอนนี้สินค้าหมดนะคะ ถ้าเป็นกางเกงยีนรีวายผู้ชายนะจ๊ะ
ค่ะ
ตอนนี้สินค้าหมดค่ะลูกค้าจ๋า เอาพี่แอลเจอ ห้าศูนย์หนึ่ง อีหลีตัวนี้
เอา ห้าศูนย์หนึ่ง
อ่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง มีมาค่ะลูกค้าจ๋าเจออีหลีค่ะลูกค้าจ๋าป๊า
ค่ะ คือแบบว่าวันนี้เราลุ้นเลยนะ
ด อ่ะ
เราลุ้นเลยนะว่าจะเจอห้าศูนย์หนึ่งหรือเปล่าเจอจริงๆ
อุ๊ย ไซส์ด้วย
อุ้ยสวยอะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
สีแบบว่าเป็นสีพาสเทลหรือเปล่า
บุยเอาใหม่ค่ะ
สีพาสเทลหรือเปล่า
อ่ะ ลูกค้าจ๋ากางเกงยีนรีวายต้นทุน เก้าสิบห้า บาทค่ะลูกค้าจ๋ารวมรุ่นมาเลยนะคะคละส่งคละไซส์กระบอกเล็กกระบอกใหญ่คาเดฟมีคละมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สีเข้มสีซีดมีคละมานะคะ
ใช่ค่ะของนางห้าเลยนะคะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
พี่ห้าหนึ่งศูนย์ชนะค่ะอ่าชนะขาดลอยนะคะนางค่ะ
โอ้ ชนะขาดลอยใช่ไหมคะ
อ่า ลูกค้าจ๋าค้ารุ่นหน้าลูกค้าขาแต่เป็นแบบว่ารีวายล้วนนะคะเอาใหม่มากมือเนี่ยค่ะดูความใหม่ของเขา
ค่ะ อ่ะ ของพี่แอลห้าอะไรคะ
ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
ของหนูห้าห้าสามชนะค่ะ
โอ้ย
ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
อ่ะไปต่อค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ กระสอบนี้เป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋ารีวายทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็รวมรุ่นมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะสินค้ามีจำนวนจำกัดลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านต่อคิวนิดนึงนะตอนนี้สินค้ามีเยอะไหมคะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเบิร์ด
ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
เบิร์ด อ่ะ
สินค้ามีจำนวนจำกัดใครเร็วใครได้นะลูกค้าคะใครเร็วใครได้นะค่ะ
ค่ะ อ่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าใครเร็วใครได้นะคะ ช่วงนี้ตลาดเปิดแล้วลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ลูกค้าอ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้ว เริ่มกลับมาเขาเรียกว่าอะไรคะฟื้นฟูคืนแล้วค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เริ่มกลับมาขายของแล้วลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะคะ เตรียมสินค้าไว้รอได้เลยนะคะซักรีดไว้รอเลยลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้คุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ามือหนึ่งมีมาเราบอกว่าห้าศูนย์หนึ่งเราว่าเก่าแล้ว
อ่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีมือหนึ่งมาด้วย
ค่ะ
มือหนึ่งนี่ป้ายธงป้ายแท็กนะลูกค้าคะติดมาเลยสีสีแบบว่าโทนสีนะคะนาง
อ่ะ เอาอีหลีตัวนี้ไป
อ่าโทนสีนะคะ
โทนสีมีมาคละนะคะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดสียีนฟอกสีสนิมสียีนดำมีคละมาหมด่เลยเด้อลูกค้าจ๋าอ่ะ
ใช ค่ะ อ่าค้ามาเลย
นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดสะอ่อนแห้งค่ะลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ บ้านใหม่
อ่ะรีวายทุกตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าพูดถึงเรื่องรีวายอันนี้เราไม่การันตีเนาะว่ารีวายแท้หรือไม่แท้นะคะลูกค้าจ๋าแต่เป็นแบรนด์รีวายทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่จ้ะ ใช่ค่ะนะ
อ่ามีลูกค้าสอบถามราคามานะคะกระสอบนี้ราคา
อ่าราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะต้นทุนชิ้นหนึ่งนะลูกค้าขาประมาณการ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบห้า บาทนะคะลูกค้าจ๋าเหลือบอลายลูกเด้อเน้นย้ำเลยเด้อเหลือบอลายกระสอบนะลูกค้าขาเหลือไม่เยอะนะอ่าเหลือไม่เยอะใครเร็วใครได้นะลูกค้าขา
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าใหม่สวัสดีลูกค้าใหม่ถ้าลูกค้าใหม่ต้องการนะจ๊ะลูกค้าขาแนะนำให้โทรนะ
ค่ะ อ่า
เบอร์ที่หน้า Facebook นะคะสามารถโทรได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าป๊า
ข้อดีของเขา
ดสะอ่อนแห้ง
ลูกค้าข้อดีของเขา
ยังไงคะ
เป็นข้อข้อแรกนะลูกค้าคะคุณสมบัติเป็นรีวายล้วน
อ่า
ไม่ต้องไปลุ้นเลยว่ารีวายกี่ตัว
ค่ะ
นะคะลูกค้าคะเป็นรีวายล้วนนะคะข้อสอง
ค่ะ
ขาไซส์ขาแบบ
อ่า ค่ะ
แต่เน้นเป็นประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะนานๆที่อาจจะมี
ค่ะ
L
ค่ะ
แต่ว่า L น้อยนะ
อ่ะ
ส่วนมากจะประมาณ M นะคะ
ข้อสาม
ความสะอาดจัดเต็ม
ค่ะ
ความสะอาดนี่บางตัวแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะคะนางแบบนี้พับเก็บมังสิพับบึ๊บมาสิขายเลยพับแบบนี้ลูกค้าจ๋าสักประมาณสองสามวันเขาจะเรียกขายได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องซักลูกค้าจ๋าบางตัวได้แล้วว่าค่ะไม่ต้องรีดแต่ลูกค้าจ๋าแต่นะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเอาไปทำแบบอ่าอัพราคาค่ะนะคะแนะนำให้ซักแนะนำให้รีดนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ามีลูกค้าสอบถามมาเป็นผ้ายืดไหมคะตัวนี้
อ่าไม่ใช่เนื้อผ้ายืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะเดี๋ยวหยิบเนื้อผ้าให้ดู
ค่ะ อ่า แต่ว่าอาจจะปน skinny เล็กๆน้อยๆแต่ก็แล้วแต่กระสอบนะลูกค้าค่ะแล้วแต่กระสอบนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือในหนึ่งกระสอบค่ะจะเป็นเนื้อผ้ายีนแบบทั่วไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นแบบว่าเนื้อผ้ายีน
ค่ะ
skinny ยืดนะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อผ้าก่อน
ค่ะ
คือมันไม่ได้แบบว่า คือมันไม่ได้แบบยืดมากนะคะ ลูกค้าจ๋ามันจะแบบแข็งๆนิดนึงพอดีนะคะ
ค่ะ
เหมือนกางเกงยีนทั่วไปที่แบบขายตามตลาดนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เป็นแบรนด์รีวาย
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสามารถทำราคาได้เลยนะลูกค้าค่ะสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามร้อย สี่ร้อยได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดลูกค้านำไปขายนะคะลูกค้าของบัคบางท่านได้ประมาณห้าหกร้อยก็มีแปดร้อยก็มีนะลูกค้าค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นศึกษาตลาดก่อนนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นรีวายล้วนที่ว่าคุ้มนะ
อ่ะ ค่ะ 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 อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะ
ยังไงก็คุ้มนะคะนะ
โหคุ้มมากค่ะ
ยิ่งแบบว่าลูกค้าซื้อเขาสองหมื่น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ส่วนลด หนึ่งพัน ด้วย อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะลูกค้าคะอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะเดี๋ยวจะพาไปสะบัดต่อที่
อ่า กางเกงเสิร์ฟค่ะพี่แอลค่ะ
อ่ากางเกงเซิร์ฟนะลูกค้าค่ะ
อ่ากางเกงเสิร์ฟไม่พอมีโปรโมชั่นด้วยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ้ยโปรโมชั่นอะไรคะ
อุ๊ยบอกเลยตี
ไม่รู้ดิมันแบรนด์อะไร
อ่ะ ลูกค้าจากกางเกงเซิร์ฟเรามีโปรโมชั่นลดราคานะคะลดกระหน่ำ
ค่ะ
summer sale ค่ะลูกค้าจ๋าฝากติดตามนะคะ ตอนต่อไปลูกค้าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดเด้ออยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากับรายการต่อไปกางเกงเซิร์ฟนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้นะลูกค้าบางกลุ่มบางคนบอกว่ามักเอาไปรุ่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ชอบเอาไปรุ่นเองนะลูกค้าค่ะก็ได้นะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปรุ่นเองก็ได้แต่ลูกค้าบางกลุ่มบางคนบอกว่าพี่ไม่ต้องลุ้นและพี่ชอบกระสอบนี้และ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
คือได้ชัวร์ๆได้ทุกตัวได้แทบทุกตัว
ค่ะ
นะลูกค้าขาสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเห็นแล้วนะคะทุกตัวชอบกระสอบนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หรือลูกค้าท่านใดชอบลุ้นเองนะคะอยากเปิดกระสอบเองอยากเห็นของเองนะคะลูกค้าจ๋ามีเป็นสินค้าแบบอัดกระสอบแน่นพร้อมจัดส่งเลยนะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งแต่อย่างที่พี่แอ๋วแจ้งสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะเด้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะ
อ ค่ะ
ต้องด่วนๆนิดนึงนะคะลูกค้าขาขอด่วนๆนิดนึงนะคะ
อ่ะ ค่ะ ป๊าบ สะอ่อนแห้งลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดนะคะอย่างที่พี่แอ๋วแจ้งเลยไม่ต้องซักไม่ต้องรีดค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีซีดมีมาสียีนฟอกสีสนิมมีมานะคะ
สวยอะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ามีมาหมดนะลูกค้าค่ะคุ้มเลยเอาไปขายสองร้อยห้าสิบค่ะนะค่ะ
ค่ะ ก็ได้นะคะ
ได้นะยิ่งเป็นรีวายเวลาแบบว่าเราไปขายน่ะ
ค่ะ
ข้อดีของเขาคือไม่ต้องซักก็คุ้มแล้ว
อ่ะ
นะลูกค้าค่ะข้อดีแบบว่าเยอะมากสำหรับหมวดนี้ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะอ่ะด้านล่างนะคะอู้โปรโมชั่นใจดีอีกแล้
ค่ะ จิเบิร์ดอุ๊ยคือแบบว่างามแห้งอ่ะ
ว รีวิวเห็นสุดโตอีกแล้วลูกค้าจ๋า
ทุกตัวเลยเหรอคะพี่แอ๋วคะป๊าดลูกค้าจ๋าใครที่ดูรีวิวตั้งแต่แรกเริ่มนะคะลูกค้าจ๋าจะได้จะรู้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าแพ็คละตัวบวกลบนะคะถ้าลูกค้าดูอ่ยู่ก็สามารถนับตามได้นะคะ
ใช ค่ะนับตาม หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้า
โอ
ยี่สิบ
้ อ่ะ
ครบร้อยหรือเปล่าสามารถนับตามได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าโอ้คืองามแถวะงามอีหลีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
งามใหม่ค่ะลูกค้าจ๋างามสะอาดเลยค่ะลูกค้าขาหมวดนี้
ซื้อไปหนึ่งกระสอบสามารถขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบว่ามือหนึ่งด้วยนะคะมีมือหนึ่งค้ามานะคะมีป้ายมาเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวที่แบบไม่ได้ยื่นให้ดูแบรนด์อะไรเงี้ยยังเป็นรีวายนะคะลูกค้าจ๋าแต่บางตัวไม่มีป้ายรีวายแต่ก็ข้างในแท็กเขาอะค่ะเป็นรีวายเด้อ
ค่ะ ค่ะ อ่ายังเป็นรีวายเหมือนเดิมนะคะ
อ่ะ อันก็ไม่อย่างนี้กลมๆง่ายๆค่ะวินค่ะ
อ่าวินเหรอคะ
วินค่ะ
อ่ะโอเคลูกค้าจ๋าโอเคสกแลกนะลูกค้าค่ะโอเคสกแลกนะลูกค้าค่ะอันนี้แบบว่ารีวิวให้ลูกค้าดูประมาณกันนะลูกค้าค่ะป้าสุโตก็ว่าได้นะลูกค้าค่ะอ่ะส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบน่าจะเหลืออยู่ประมาณสี่ตัวนะคะ
แปลว่า สี่โตนะคะ
อ่ะอันนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสี่ตัวนะคะลูกค้าค่ะเป็นรีวายผู้หญิงล้วนนะคะ
อ่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ป้าดลูกค้าจ๋าตะไปกับกินขาดแล้ว คือสวยมากอะเรื่องไซส์เราค่ะนะคะ อ่าโอเคค่ะทวนรายการนะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าคะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ เก้าสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ